โดยมากก็จะให้มานอนที่โรงพยาบาลก่อนผ่าตัด 1 คืน ก่อนเที่ยงคืนนะกินดื่มได้เต็มที่เลยไอ้เรื่องการคลอดนี่อย่าไปกังวลยกให้คุณหมอไปเลยนะครับ อย่าไปตกใจนะครับนะถ้ามีอะไรเราก็โทรคุยกัน ส่วนใหญ่คนไข้ก็จะโทรมาบอกว่าตอนนี้ผมมีน้ำเดินแล้ว ตอนนี้ลูกดิ้นเป็นยังไงบ้าง ให้คนไข้เข้ามาที่โรงพยาบาล แต่คราวนี้ไอ้ท้องแรกไม่ต้องตกใจนะมันค่อยเป็นค่อยไป อย่างสมัยก่อนเนี่ยที่มีข่าวว่าไปคลอดบนรถยนต์ ต่างๆเนี่ยนะเป็นเพราะว่าเกิดความชะล่าใจ มักจะเป็นท้องหลังๆ ท้องที่ 4 ท้องที่5เนี่ยบางทีพอมีน้ำเดินปุ๊บอีกครึ่งชั่วโมงลมเบ่งมันมาแล้ว ในปัจจุบันถ้าเกิดเป็นท้องแรกเนี่ยมันจะใช้เวลาโดยเฉลี่ยประมาณ 10 ชั่วโมง ไม่ต้องตกใจนะครับ โดยมากถ้ามีมูกเลือดมีน้ำเดินนะก็โทรบอกคุณหมอ แล้วก็ขอคำปรึกษาดูว่าต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้าง แล้วก็ให้เข้ามาที่โรงพยาบาลทางนี้เขาจะดูแลให้อย่างดี
Brusta.
โดยมากก็จะให้มานอนที่โรงพยาบาลก่อนผ่าตัด 1 คืนนะครับอย่างที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเนี่ยก็จะให้นอนฟรี 1 คืน ก่อนเที่ยงคืนนะกินดื่มได้เต็มที่เลยนะเพราะว่ามันจะทำให้เส้นเลือดมันไม่แฟบนะเวลาเจาะเลือดมันจะเจาะง่ายนะครับแล้วก็พอมาอยู่ที่โรงพยาบาลเขาก็จะทำความสะอาดโดยมากก็จะมีการโกนขนหัวเหน่านิดนึงไอ้เรื่องการคลอดนี่อย่าไปกังวลยกให้คุณหมอไปเลยนะครับแล้วคราวนี้เวลาผ่าตัดเนี่ยเวลาเข้าไปในห้องผ่าตัดตอนที่บล็อกหลังเนี่ยเขาจะให้คุณแม่เนี่ยนอนตะแคงข้างทำหนังโก่งๆคุณหมอวิสัญญีก็จะทายาฆ่าเชื้อบริเวณแผ่นหลัง แล้วก็จะใช้เข็มเล็กๆไม่เจ็บเหมือนมดกัดขนาดเท่ากับเส้นผมเนี่ยค่อยๆผ่านเข้าไปพอเริ่มเดินยาชาเนี่ยคุณแม่จะรู้สึกว่ามันจะอุ่นๆที่หลังเท้าก็แสดงว่าคุณหมอเขาวางตำแหน่งเข็มได้ถูกต้องระดับการชามันจะขึ้นมาที่ตรงยอดอกเลยนะตอนนั้นคุณแม่จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมขามันอ่อนกำลังลงขามันจะขยับไม่ได้ประมาณ3ชั่วโมงพอคุณหมอก็จับนอนหงายเนี่ยเพื่อทำความสะอาดหน้าท้องเนี่ยนะตอนนั้นจะรู้สึกว่าหายใจลำบากนิดนึงนะแต่คุณหมอวิสัญญีเขาจะดูให้ตลอดดูชีพจรดูความดันดูอัตราการหายใจให้พอหลังจากที่ฟอกทำความสะอาดที่หน้าท้องเสร็จแล้วเนี่ยคุณหมอผ่าตัดเนี่ยก็จะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยทำความสะอาดแล้วก็ปูผ้าสะอาดนะแล้วก็ลงมือทำเริ่มลงมีดเนี่ยมันใช้เวลาประมาณไม่เกิน3นาทีเด็กก็ออกมาแล้วล่ะพอเด็กออกมาปุ๊บเนี่ยคุณแม่จะโล่งเลยมันจะหายใจได้คล่องเลยละแล้วก็จะเอาเด็กเนี่ยไปที่ห้องเด็กไปทำความสะอาดนะไปห่อผ้าไปเช็ดไขออกนะแล้วก็อุ้มกลับมาให้คุณแม่ให้มาถ่ายรูปด้วยกันนะแล้วมาให้ลองดูดนมดูให้เป็นการสัมผัสกันแล้วหลังจากนั้นก็จะฉีดยาให้คุณแม่เนี่ยหลับใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 45 นาทีนะทุกอย่างก็เรียบร้อยนะส่วนแผลผ่าตัดเนี่ยโดยมากเราก็จะฉีดสเตียรอยด์ให้ด้วยเพื่อป้องกันแผลนูนนะเพราะแผลนูนเนี่ยมันจะไม่สวยแล้วมันจะคันใช้เทคนิคเนี่ยช่วยเพื่อให้ดูว่าแผลสวยงามไม่ต้องกลัวนะครับ